เออหญิงถอยถอยไปก่อน แสงไหมที่แบบได้อยู่ปะได้อยู่
แสงมันเยอะ
มันก็ได้อยู่
เอารอก่อน
วิดีโอนะจ๊ะตอนเนี้ย
หมดแล้วเราต้องไปเดินเข้ามุมนู้นว่ะ
ตอนนี้เป็นวิดีโอนะ
สวัสดี
ถ่ายวิดีโอ
ได้อยู่ แต่ว่าแสงมันเยอะ
ไปตรงนู้นป่ะไปตรงไหนอะ
Sorry เฮ้ยเราเดินไป
เราเดินไปฝั่งนู้นไหมอะ
นู้นไปฝั่งนู้นไป
เอาแล้วข้างในไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
ไม่มีหมดแล้ว
เอ้า
ไม่มีขึ้นไปแล้ว
มันอ้อม มันอ้อม
ไม่อ้อม
ก็เนี่ยเขาเนี่ยไม่ไปเลย
วิดีโออยู่จ้ะ 안녕하세요
อุ้ย
ตัวบ่าว อุ้ยใครเหยียบ
อย่าเหยียบกันดิ
ใครเหยียบวะโอ้
อีกแล้วอ่ะหญิงก็หญิงเดินไปดิ เออทำไม
จะบอกว่ากล้องเขาว่าสวยมากเลยไอโฟน 11อะ
เออ oppo ด้วย oppo บินบินอ่ะ
โป้แตก
oppo บินบิน
อะไรอีก
อันนี้เป็นร้าน
พอละ
เราต้องถ่ายวิดีโอเก็บไว้
ครั้งหนึ่งเราได้มาเกาหลี แล้วตรงที่เขาให้เราไปถ่ายรูปอ่ะ
หมดแล้วเราก็เดินวนกลับมาแล้ว
มีแค่เนี้ยเหรอ
เราไปช้อปปิ้งกันเถอะ
เออไป
เอาแล้วข้างบนอ่ะ
มันได้แค่นี้กันอะ
เดี๋ยวมันหมด
ช้อปปิ้งดีกว่า
ถ่ายรูปสวยๆเลยอะ
เอาเราจะไปนู่นอ่ะ
ไปไหนจ๊ะ
เอาก็ที่เขาบอกให้เราไปอ่ะที่ว่าเดินไปอีกเท่าไหร่อ่ะ
มันอยู่อีกคนละฟากเลย
เอาเหรอ เฮ้ยบ้าง
เราเลยไม่ถึงพระราชวังเลยใช่ไหม
เออเดี๋ยวค่อยมาใหม่ก็ได้เรารู้แล้ว
ใส่ชุดนี้ไม่ถึงราชวังเลยเนี่ย
เดือนหน้าเหรอ ขอเขาได้อีกอ่ะ อีโอบให้ป่ะล่ะ
เรามาเช้าได้
มันเปิดเช้าใช่ไหม
ไม่รู้
เฮ้ยข้างในนี้มันเป็นร้านกาแฟอะไรอ่ะ
เดี๋ยว
สวยอ่ะ
เฮ้ย
ที่เมียงดงเลย
เข้าปะล่ะ ร้านกาแฟชิค
โอ้โห ถ่ายรูปคู่กับร้านก็ได้ไม่ได้ถ่ายรูปคู่กับราชวังเนี่ย ไป
เมื่อยเหมือนกันนะ
เนี่ยอยากถ่ายรูปแล้วก็โพสท่าเหมือนเขา
เอ้าทำไมมันปิดอ่ะ
ก็บอกว่า
นี่ไงเขารับจ้างถ่ายไง
ฮันบกเขาปิดไง ฮันบกเขาปิดเขาก็
ก็ตรงนี้เมื่อกี้เนี่ยเขาถ่ายตรงนี้
นั่งรอได้เลย
อ๋อ มันปิดก็เลยปิดกันหมดใช่ป่ะ
ใช่ร้านก็ไม่เปิดเพราะมันเปิดมาก็ไม่ไอ้นี่ไง
ถ่ายรูปตรงนี้
เอาอะไร
ถ่ายรูป ถ่ายรูปแบบเออ